The Hero คนต้นแบบ
ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นก่อนที่เราจะจบมหาลัยย้อนกลับไปนิดนึงตอนม หก มีน้องคนหนึ่งเอานิตยสาร The Boy นิตยสารวัยรุ่นตอนนั้นที่กำลังจะเริ่มดังเลยเพิ่งเริ่มทำเป็นปีแรกนิตยสาร The Boy พี่ก็เลยอ่านหนังสือ The Boy แล้วเอ้ยมันอยู่แถวรัชดาเนี่ยออฟฟิศอยู่แถวรัชดาหลังศาลแล้วเราเรียนที่ศรีปทุมเฮ้ยว่างๆก็เลยนั่งรถเมล์นั่งรถเมล์ไปแล้วก็ถือหนังสือไปเล่มหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่โทรไปหาเขาก่อนนะแล้วก็ เข้าไปคุยกับเขาบอกว่าเนี่ยผมไม่อยากทำงานเห็นหนังสือพี่แล้วชอบมาก อยากจะเขียนหนังสือตอนนั้นชื่อพี่พี่ร็อก พานุเดชฉัตรกุลณอยุธยาซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือเขาก็เลยอ่ะอยากทำใช่ไหมเขาก็เลยอยากจะได้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำบอกว่าเออผมยังทำงานยังเรียนหนังสืออยู่นะบอก ไม่เป็นไร ลองให้น้องได้เขาคือโอกาสแรกที่ทำให้พี่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงคือจากนิตยสาร The Boy อันแรกเลยคือการให้ไปสัมภาษณ์ศิลปินดังมากในตอนนั้นคือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ซึ่งโอ้โห เราชื่นชอบเขาเราดูคอนเสิร์ตเขาเราหนีไปดูคอนเสิร์ตเขาตอนนี้เป็นเป็นมัธยมแล้ววันนี้เราจะได้เจอเขารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วตอนนั้นก็ทำยังไงก็ต้องโทรติดต่อพี่อ๊อฟก็โทรไปหาเขาที่จะนัดกันใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็ไม่มีมือถือไม่มีโฟนลิงก์ก็มีแต่โทรศัพท์บ้านอย่างเดียวปรากฏว่าโทรไปแล้วพี่อ๊อฟโทรกลับมาที่บ้านโหรู้สึกตื่นเต้นมากพี่อ๊อฟโทรกลับมาแล้วก็นัดกันว่าจะให้สัมภาษณ์ ครั้งแรกให้ไปสัมภาษณ์ที่ ช่องสามหนองแขมซึ่งพี่อยู่มีนบุรีและหนองแขมอยู่เกือบนครปฐม ก็เอาวะไปพี่ออฟถ่ายละครอยู่ที่นั่นก็เลยนั่งรถนั่งรถเมล์ไปจากที่ที่บ้าน เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์พี่ออฟไปถึงเจอหน้าพี่ออฟแล้วก็บอกพี่ออฟครับ วันนี้ผมจะได้งานหรือไม่ได้งานเนี่ยอยู่ที่พี่นะคือกดแอบกดดัน <laughs> คือแอบกดดันเขาบอกอยู่ที่พี่นะจะได้หรือไม่ได้พี่ต้องช่วยนะปรากฏว่าเราก็สัมภาษณ์แบบน้องเนี่ยสัมภาษณ์พูดคุยเตรียมคำทงคำถามไปแล้วพี่ออฟก็ให้ความร่วมมือดีมาก ให้มาแบบว่า ให้ข้อมูลมาเยอะมากจนเราเนี่ยสามารถเขียนคอลัมน์ใหญ่ๆของพี่ออฟหลายหน้ามากก็เอามาส่งที่ที่บก.ของ The Boy ปรากฏเขาเห็นงานเราแล้วเขาชอบเขาบอกโอเคผ่านก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ทำงานในในตำแหน่งคอลัมนิสต์เป็นนักข่าวสัมภาษณ์ออกกองถ่ายออกสัมภาษณ์ผู้คนทำให้เราได้ครั้งนั้นเนี่ย เป็นการเปิดโอกาสจาก The Boy ทำให้พี่ได้เข้ามามีโอกาสได้เจอคนในวงการบันเทิงคือได้เจอพี่ๆที่อยู่ อ่าเป็นนักข่าวรุ่นใหญ่ๆช่างภาพรุ่นใหญ่ๆ แล้วเราเป็นรุ่นเด็กอ่ะแล้วเราก็เรียนหนังสือด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยนะคือได้เงินเดือนด้วยตอนนั้นได้เงินเดือนตั้ง หกพัน รู้สึกว่าโอ้โหเยอะมากเราก็ขยันขึ้นโดดเรียนมาทำงานโดดเรียนให้เพื่อนเช็คเช็คเวลาเรียนให้เข้ามาทำงานคือสุดท้าย ก็จนจบปีหนึ่งเราก็มีโอกาสได้เข้าทำงานในในในวงการในในหนังสือได้เจอคนเยอะและได้ ได้สัมผัสกับคนหลายๆคนเยอะแยะมากมาย พอเรียนจบมหาลัยปีหนึ่งพอขึ้นปีสองเนี่ยกิจกรรมมหาลัยเริ่มเยอะขึ้น พอเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยคือพี่ก็มีหน้าที่อ้าวมึงรู้จักคนเยอะใช่ไหมไปหาสปอนเซอร์มาจัดงานรับน้องจัดงานอะไรก็แล้วแต่พี่ก็มีหน้าที่วิ่งไปหาสปอนเซอร์ไปตามหนังสือต่างๆที่เราเคยรู้จักปุ๊บปรากฏว่าเราไปไปเธอกับฉันไป นิตยสาร M Magazine ไปดาราไปที่ไหนที่ไหนไปหาสปอนเซอร์คือไม่ได้เลยแต่ปรากฏว่าเราได้งานกลับมาทำ เพราะว่าตอนที่เราไปขอสปอนเซอร์นะพี่หอบหอบผลงานจาก The Boy เนี่ยไปคุยด้วย <laughs> ก็เหมือนกับสมัครงานเข้าไปในตัวปรากฏก็ได้งานคือได้ได้มาเขียนหนังสือให้กับเธอกับฉัน หนังสือ M Magazine หนังสือดาราไทยหนังสือดาราในยุคนั้นทั้งหลายแหละพี่ก็มีโอกาสได้เข้ามาเขียนก็จะทำเป็นฟรีแลนซ์ตอนนั้นจะทำเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้ทำเป็นเป็นประจำเพราะต้องต้องทำงานในมหาลัยเยอะขึ้นก็เลย ได้ทำเขียนไปเรื่อยๆเราคงต้องขยันขึ้นตอนนั้นใช้พิมพ์ดงพิมพ์ดีดอะไรไปก็ส่งต้นฉบับ ก็ได้โอกาสในการเข้ามาทำงานตรงนั้นปุ๊บปีที่สองอยู่ที่นั่นจนจบปีที่สามปีสามเราก็ออกจากงานตรงนั้น ปรากฏว่าตอนเรียนมหาลัยปีสามเนี่ยพี่พี่หนึ่งชัชวาลพวงเดชซึ่งปัจจุบันเป็นบก.ของหน้าบันเทิงหนังสือพิมพ์สยามรัฐปัจจุบันนี้ตอนนั้นเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทไฟว์สตาร์โปรดักชั่นซึ่งตอนนั้นบริษัทหนังเนี่ยกำลังบูมมากซึ่งโดยเฉพาะหนังวัยรุ่นของไฟว์สตาร์ซึ่งมีเรื่องบุญชูบุญชูห้าบุญชูหกบุญชูเจ็ด อันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปโกจ๋าปันโก สะแดวแห้ว สติแตกสุดขั้วโลกซึ่งตอนนั้นเป็นหนังของไฟว์สตาร์ทั้งหมดซึ่งก็ชวนพี่เห็นว่าพี่มีทำงานได้ก็เลยชวนพี่ไปทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของของไฟว์สตาร์ก็มีโอกาสได้เข้าไปไปคลุกคลีอยู่ในวงการภาพยนตร์แล้วตอนนี้ ก็ต้องไปลุยกองถ่ายไปทำหนังแล้วก็มีโอกาสได้ดูแลเด็กๆในกลุ่มของอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปในยุคนั้นก็อย่างเช่นแอนทองประสมแคทริยาอิงลิช ตะชานิดทีมบอยสเกาต์ทั้งหลายนะคือต่ายสายทานซึ่งตอนนั้นก็มีโอกาสได้ดูแลเริ่มเริ่มมีหน้าที่ดูแลศิลปินดารานักแสดงเริ่มบริหารจัดการดูคิวให้พาไปออกงานดูแลอะไรก็แล้วแต่จนไฟว์สตาร์หนึ่งปี อยู่ที่นั่นตอนนั้นก็เรียนปีสามตอนนั้น อาร์ เอส เริ่มจะทำ อาร์ เอส ตอนนั้นเป็นบริษัทเพลงที่เริ่มทำนักร้องวัยรุ่นตอนนั้นจะมีเต่าสมชายกับทัศน์และก็ขัวทุ่งเห็นพี่ว่าทำงานอยู่ในวงการของเด็กวัยรุ่นก็เลยทับทามแล้วก็ติดต่อมาซึ่งตอนนั้นพี่ยังยังเรียนอยู่แล้วก็ก็ปฏิเสธเขาไปรอบหนึ่งว่าเออยังเรียนไม่จบเลย ขอทำงานที่ทำงานหนังก่อนก็โอเคก็หายไปพอจบปุ๊บจบปีสามขึ้นปีสี่ซึ่งเป็นเทอม เรียนปีสุดท้ายแล้วเป็นช่วงฝึกงานพี่ก็ลาออกจากไฟตาเพื่อจะขอเรียนให้จบฝึกงานให้จบปรากฏว่า อาร์ เอส เขารู้ว่าพี่ลาออกจากไฟตาก็เลยติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าให้มาทำงานที่ที่ที่ไฟตาไอ้ที่ อาร์ เอส ตอนนั้น ในปี สองพันห้า ร้อยสามสิบหก พี่ก็เลยเข้าไปคุยบอกว่าครั้งที่สองบอกกูปฏิเสธไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเล่นตัวมึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยไปได้คุยพอคุยกันก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานเขาโอเคในส่วนที่ว่าพี่ยังฝึกงานยังทำงานอยู่พี่บอกงั้นขอฝึกงานที่นี่บอกโอเคมาทำเลยฝึกด้วยได้เงินเดือนด้วยก็ทำเลยตอนนั้นเรียนปีสี่ก็เข้าเข้าทำงานที่ อาร์ เอส ในตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ ก็มีหน้าที่ดูแลศิลปินเขียนข่าวโฆษณาเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ส่งข่าวติดต่อรายการทีวีวิทยุโทรทัศน์ตอนนั้น ก็ทำให้กับวง Boy Scout วงไฮแจ็คอ่าฮะแล้วก็มีเต๋ามีนุกเริ่มมีตอนนั้นปรากฏว่าพอทำงานไปได้สักปีหนึ่ง อาร์ เอส เริ่มขยายตลาดนักร้องวัยรุ่นก็ ทางเฮียทางคุณพี่ถาคุณถาพรพานิชรักษาพงศ์ตอนนั้นเป็นผู้จัดการฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ อาร์ เอส แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้บริหารเป็น เอ็ม ดี กรรมการผู้จัดการของบริษัทแกรมมี่เทเลวิชันที่ดูแลรายการทีวีทั้งหมดของแกรมมี่ซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้านายพี่ก็เห็นแววพี่มั้งก็เลยพี่เรียกพี่ขึ้นไปคุยว่าตอนนี้ อาร์ เอส อยากจะได้คนที่มาดูแลหาเรื่องศิลปิน ก็เห็นว่าเราอะทำได้เราเคยดูแลศิลปินเคยมีน้องๆมาดูแลหลายคนก็โอเคลองทดลองทำก็มีโอกาสมาแล้วพี่ก็ไม่เคยปล่อยโอกาสให้หายไปก็เริ่มเข้าไปทำโดยศิลปินคู่แรกที่เราหามาและประสบความสำเร็จมากก็คือแรปเตอร์จอห์นนี่หลุยตอนนั้นอยู่ป ห้า ป หก ก็หามาเป็นจอห์นนี่หลุยแล้วก็ต่อด้วยราฟฟี่แนนซี่ เจ อาร์ วอย ใจแอนวงบาซูดังโดม ดี ทู บี คือยาวมาจนจนจนจากไม่มีฝ่ายจากที่มีทำงานอยู่คนเดียวมีช่างภาพจนเป็นผู้ก่อตั้งแผนกคัดเลือกศิลปิน จากข่าวกับนาธานโอมานก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวจากนาธานโอมานซึ่งตอนนั้นน่ะพี่เป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วพี่เป็นทำหน้าที่ดูแลเขา ในระยะเวลานั้นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ
The Hero คนต้นแบบ